สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะสอนวิธีการเติมเงินมือถือผ่านตัวระบบของ Shopee นะครับ ก็การเติมเงินมือถือหรือว่าจ่ายค่าเน็ตค่าน้ำค่าไฟอะไรพวกนี้ครับก็เราจะได้สามารถได้เงินคืนด้วยนะครับ ได้ส่วนลดด้วยนะครับ วิธีการเข้าถึงเนี่ยก็คลิกลิงก์นะที่ตรงช่องคอมเมนต์นะครับ ที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้ พอคลิกไปแล้วเนี่ยนี่เราก็ได้เข้าแบบนี้นะ ก็จะมีโค้ดส่วนลดเห็นใช่ไหมครับ นี่เห็นโค้ดใช่ไหมครับ นี่ เนี่ยตรงนี้ครับเป็นโค้ด เห็นไหมครับโค้ดส่วนลด เราไล่ลงมาอีกเนี่ยเห็นไหมครับว่าก็จะมีเห็นไหมเติมเงิน True Move เนี่ยสิบบาทจ่ายแค่สี่บาท เติมเงิน ดี แท็ก สิบบาทจ่ายแค่สี่บาทเห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยเรากดใช้ได้เลยนะครับ อย่างคุ้มนะครับ พอลงมาเรื่อยๆเนี่ย เห็นไหมจะมีโค้ดเก็บทุกวันก็คือรับยี่สิบ coin ก็คือเวลาเราเติมเงินแล้วเนี่ยเราจะได้ coin กลับคืนมานะครับ เอาไว้เป็นส่วนลดเวลาซื้อของใน Shopee นะครับ นี่เราข้างล่างก็จะมีโปรเพียบเลยเห็นไหมครับ จ่ายบิลครับ ลดห้าสิบบาท เห็นไหมโอ้โหอย่างดีเลยจ่ายบิลลดห้าสิบบาทนะ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะทำเติมเงินมือถือให้ดูนะครับ อ่าเราก็เก็บโค้ดนะครับนี่เก็บโค้ดนะเก็บโค้ดตรงนี้ครับอ่าเก็บโค้ดเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็จะไปเติมเงินมือถือครับอ่าเราก็กด back กลับมาครับเนี่ยกดตรงเนี้ย back กลับมา พอ back กลับมาแล้วเนี่ยเราก็กดคำว่าเติมเงินครับ นี่ครับเติมเงินอยู่ตรงนี้นี่เติมเงิน เสร็จแล้วเราก็เลือกคำว่าเติมเงินมือถือครับนะของผมเติมวันทูคอนะวันทูคอผมเติมหนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์มือถือต่อไปลงลงไปครับอ่าเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าชำระเงิน ตรงโค้ดส่วนลดเห็นใช่ไหมครับเนี่ยตรงโค้ดตรงเนี้ยนะครับ เราก็กดตรงช่องไปเลยครับ เพื่อไปใช้โค้ดนี่ครับ โค้ดตัวนี้ครับที่เราเลือกมาเนี่ยครับอันบนเนี่ยครับรับยี่สิบ coin ขั้นต่ำห้าสิบสูงสุดได้สิบ coin นะครับก็กดคลิกไปกดตกลงครับ เห็นไหมครับ เราจะได้สิบ coin ครับ เราเติมเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับ เราจะได้ coin สิบ coin นะครับ ก็ได้คืนสิบบาททันทีเลยครับ เพื่อเอาไปซื้อของนะครับ เอาไปซื้อของใน Shopee นะครับ เราจะได้ลดสิบบาท ถือว่าคุ้มนะครับ นี่กว่าเราไปเติมเงินหนึ่งร้อยบาท เติมเงินห้าสิบบาท แล้วเราก็เติมไปเลย เราไม่ได้อะไรกลับมาครับ แต่ถ้าเราเติมเงินใน Shopee เนี่ย เราจะได้ coin กลับมาครับ หรือว่าได้ส่วนลดต่างๆนะครับ ที่เห็นนะครับ เราก็กดคำว่าชำระตอนนี้เลยนะครับ โอเค เราก็ทำการชำระนะครับให้เรียบร้อย โอเค ตอนนี้เราก็กดรหัสชำระเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ ก็ชำระเรียบร้อยแล้วครับ เงินมือถือก็จะเข้าในระบบ อ่า เบอร์มือถือของเราครับ คราวนี้เราก็ไปดูคอยนะครับ เราก็จะได้คอยสิบคอยเพื่อเอาไปใช้ซื้อของอย่างอื่นต่อมานะครับ ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการเติมเงินมือถือผ่านระบบ Shopee นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นการจ่ายบิลนะครับ ให้ดูนะครับว่าจ่ายบิลยังไงจะได้ส่วนลดนะครับ